กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่องพุดบ่าวลาวคือเก่าพี่น้อง ห่างหายมากกว่า สองสามมื้อแล้วต้องขอโทษขออภัยอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ตื่นมาตอนเช้าๆบ่มีหยังหลายพี่น้องอยากเข้า ท้องห้องกุกกักกุกกักก็เลยมา นี่ เดี๋ยวสิมาซั่วหมี่พี่น้องโคหมี่นะ แบบนุ่นง่ายๆแบบ กินแบบธรรมดานะเอาแบบบ่เผ็ดบ่เผ็ด มามาพี่น้องมา เต็มคำแซ่บๆ อืม แซ่บหลาย แซ่บเลย เดี๋ยวไปปั้นเอาข้าวกับบุญหนึ่งพี่น้อง ทานนี้แป๊บ นี่เลยพี่น้อง <coughs> เข้ามาแล้ว แอบใหญ่ๆ เข้าในบ้านเฮานี่แหละ นี่ ตอนนี้แอบใหญ่ กินข้าวเดียวบ่เบิดดอกพี่น้อง นี่ ปั่นข้าวเหนียวมาก็สิคุยเลยพี่น้อง อาหารเช้าเด้อพี่น้องเด้ออาหารเช้าบ่าวพุดเด้อ อืม แซ่บ เห็นแต่ เขากินมีเผ็ดนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวพุดก็มีเผ็ดคือกัน มีมันบ่เผ็ดดอกแต่ว่า เอาบักพริกผงใส่นะมาเผ็ดผงใส่ ทอกใส่ก็บ่เห็นเห็นหน่อยหนึ่งพี่น้อง อืม อืม แซ่บๆแล้ว มื้อนี้บ่ได้กิน อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ่ได้กินอยู่ สมอสวิลพี่น้อง กินอยู่ ข้างห้องเลย ห้องเอาผ้ากางๆเลยกินเลยพี่น้อง กินอยู่เฮิรนเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่มา แซ่บๆ สองสามมื้อบ่ได้ลงคลิปกะ คาเวะนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งต้องขอโทษขออภัยนำอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมา กินซัวมีแซ่บๆเนี่ย บ่ได้กินแต่เหิงเลยพี่น้องบ่ได้กินแต่โดนเลย มีสองถุงนี่พี่น้อง บ่มีผักแก้มพี่น้อง อืม แซ่บหลาย อันนี้จะเป็นมีเวียดนะพี่น้องเนาะบ่แม่นมีลาวมีไทยเนาะมีเวียด ราคาก็บ่แพงดอกพี่น้องสองถุงห้าพัน ก็อิ่มอยู่คนหนึ่งพี่น้อง โตคนเดียวอิ่มอยู่ โอ้เผ็ดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย คิดว่ามันบ่เผ็ดใส่มาพริกผงเนาะเขาว่ามีเผ็ดแล้วมันเผ็ดในโตมันมันบ่แม่นเด้นี่ มีนี่มันบ่ได้เผ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่า บ่พูดเอามาเผ็ดทอกใส่มันก็เลยเผ็ด เดี๋ยวจะกินเก่งแซะเลยพี่น้อง สองถุงแบบบ่เหลือแล้ว เดี๋ยวพุดจัดให้ ถ้ากินมันสิบถุงนี่ไป พาแข่งเลย โอ้แซ่บสุดยอดพี่น้องเฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้องอืมเรื่องแซ่บพี่น้องข้าวเหนียวยังหลายอยู่กินบ่เบิดดอกครับมีแต่หมี่นะเบิดอันนี้จะเป็นเมนูโคหมี่เนาะอาจจะเป็นเมนูหลักๆของบ่าวพุดเนาะกินได้ทุกมื้อพี่น้องเช้าแลงก็กินได้เที่ยงก็กินได้เนาะสำหรับต้มหมี่หรือว่าโคหมี่พี่น้องมีเผ็ดกินได้พี่น้อง <coughs> อันนี้จะเป็นอาหารเช้าเนาะตอน เจ็ดแปดโมงในตอนนี้เนาะเอาจังใดก็ถือว่าจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมีสาระหรือบ่มีสาระก็ต้องขอโทษขออภัยนำอีกเทื่อหนึ่งเด้อเดี๋ยวบ่าวพุดสิได้อำลาพาจากแต่เพียงส่ำนี้เด้อขอลาไปก่อนพี่น้องสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบายพี่น้อง